วันนี้เรามาอยู่กับ Raphael Gundam การโจมตีปกติจะมีทั้งหมดสอง combo skill ที่ หนึ่ง คือการยิงปืนออกไปยิงได้สูงสุด เจ็ด นัดกระสุน reload เรื่อยๆ ยิงได้ชิวๆ ต่อไป skill หนึ่งจุดหนึ่ง ยิงลำแสงขนาดใหญ่ ต่อไป skill ที่ สอง เป็นการยิงลำแสงแบบวงกว้าง ต่อไป skill สองจุดสอง เป็นการปล่อยหุ่นขนาดเล็กที่อยู่ที่เกาะออกไป และจับศัตรูล็อกเอาไว้ และ skill ทั้งหมดจะเปลี่ยนไป skill หนึ่ง เป็นการยิงพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียง skill ที่ สอง เป็นการเปลี่ยนการควบคุมครับ เราสามารถไปควบคุมหุ่นตัวเล็กได้ด้วย skill ที่ สาม เป็นการยิงแบบวงกว้าง skill ที่ สามจุดสาม คือการสั่งให้หุ่นตัวหนึ่งยิงออกไปครับ skill ที่ สาม ของหุ่นตัวขาวครับ อันแรกคือสั่งยิง อันที่ สามจุดสาม คือพุ่งเข้าไปจับครับ ต่อไปครับผม skill ที่ สาม ธรรมดา ปล่อยแขนออกไปทำให้ศัตรู stun ต่อไป skill ที่ สามจุดสาม ครับผมพุ่งออกไปแล้วยิงแค่นั้นนะฮะ skill EX อันแรกครับผมเป็นการยิงลำแสงขนาดใหญ่ ส่วน EX อันที่ สอง ต้องถอดเกราะก่อนนะครับ แล้วจะมีท่าเอฟเฟกต์เท่ๆให้เราดู ว้าว